10 บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง ภควา สักเกสุวิหรติ กัปปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจโรกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะอัตโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทโหสิ อายังโคภควาสเกสุวิหรติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิสัพเพเหวารหันเตหิทัสสหิจโรกาธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะยันนุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปัสสังกัมเมยามะ อุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาสยามาติอัตโคตาเทวตาสยถาปินามะภรวาปุริโสสัมมินชิตังวาพาหังปัสสารยาปัสสาริตังวาพาหังสัมมินชายาเอวเมวสุทาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเตตวาเอกมันตังอาทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปาวนาสมิงเทวกายาสัมมาคตาอาคตัมหาอิมังธัมมัสสมยังทักขิตาเยวาปราชิตสังคันติอัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกามะกังสุจาราทิวเนตานิกเหตวาอินทริยานิราคันติปันทิตาติอัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เชตวาคีรังเชตวาปริคังอินทาคีรังโอหจามเนชาเตจรันติสุทาวิมาราจักขุมตาสุทันตาสุสุนากาติอัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตกมิสันติอปายะภูมิงปหายามานุสังเทหัง เทวกายังปริปุเรสันติติอัตโคภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกาธาตุสุ เทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตมรมาเยวเทวตาสนิปติตาเหสุงสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสนิปติตาภวิสันติสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิเกสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติ เอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโรกมนุกัสสามิยถภูมาตถาสิตาเยสิตาคิริขพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนา โลมาหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสะสุทาวิปัสสนามนาวิลาภโยปัญจสเตยตวาวะเนกาปิรวัตเว ตาโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอาตปมะกรุงสุตวพุทธสัสสะสนังเตสัมปาตุระโหยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสัตมัตถคุสหัตังสะ สัต สหัสสังอาทาสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานมัตสุงอเปเกนันตมัตถคุงทิสาสพาพุตาหุง ตันจะสัพพังอภิญญายาววกิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสสเนระเตเทวกายาภิกันตา เตวิชานาถาภิกโวเยวหังกิติยสามิกิราหินุปุพโสสัตตสหัสสาวายคาภุมมากาปิรวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนาสมิติงวนังชสหัสสะหิมวตายคนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สตาคิราติสหัสสายคนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสะสหัสสายคนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายคานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชาไกโกเวปุลสานิเวสนังพริโยนังสตสหัสสังยคานังปยิรุปาสติ กุมพิโรราชาไกโกโสภาคาสมิติงวนังปุริมันจทิสังราชาทัตตรัตโทปัสสาสติ กันทภานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจทิสังราชาวิรุณละโหตปัสสาสติกุมพันธานังอธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโคปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตรัตโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโคปุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัทธละมานาทังสุวะเนกาปิรวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสทามายากุเทนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสห จันทโนกามเสโทจากกินนุคันทุนิคันทุจาปานาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสัพโพ อาคูปัญจสิโคเจวะติมพโรสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทภาสหราชุภิ โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนาอัฏฐคูนาภาสนาคา เวสาราสหตจักกาคัมภราสตระอาคูปยคาสหยาติพิยมุนาทตารัฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคาสมิติงวนังเยนะคาราเจสหสารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักคู เวหายาสาเตวนามัชฌปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานมาสิ สุปันนโตเคมมกาสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปทวหยันตานาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนการกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคาสา เวปจิติสุจิติจะปะหาราโทนมุจีสหสตัญจะปริปุตตานังสพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภริงเสนัง ราหุมันทามุปาขมุงสมโยธานิพัตตันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยจะทาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยสัสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาโคเทวายสัสสิโน ทาเสเตทัสสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหาริจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสุปิสาเทวาจันทมาคูปุรากิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรากิตา นาคตานิปุรากิตวาอาคูมันทาวราหกาวสุนาวสโวเสโทสโกภาคาปุรินทโททัสเสเตทัสทากายา สัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตเอสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐภูสหภูเทวาจารามังคีสิการิวะ อริตกาจโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุรยรุจิระอาคูอาคูวสวานเนสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สามานา มหาสามานามานุสามานุสุตตมากิตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหารโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปารัคามหาปารัคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโน โมทะมานา อภิกามุง ภิกขูนัง สมิติง วะนัง สุกากะรุมหา อรุณา อาคู เวคานัสสะ สหะ โอทาตะกายหา ปาโมกขา อาคู เทวาวิจักขณา สัทธามัตตาหารักขจามิสกาจยสัสสิโนทนยังอาคาปัจจุนโนโยทิสาภิวสติทัสเสเตทัสสทากายา สัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเคมิยาตุสิตายามา กาตกาจยสัสสิโนสัมพิตการามาเสธาโชตินามาจะอาสวานิมมานรติโนอาคูอาทาคูปารานิมิตา ทาเสเตทัสสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนังสัทเทเตเทวานิกายาสัพเพนานาตวันนิโนนามันนวะเยนะอาคันชุงเยจันเยสัสสิสาสหะ ปวุฒาชาติมาคีรังโอคาตินามานาสวังทะเคโมฆะตรังนาคังจันทังวาอสิตาติตังสุภามหมาปรมาโตจัปุตตาอิทิมโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจาโสปะคาสมิติงวนังสหัสสะพามหมาโรกานังมหาพามหมาปิติตติอุปปันโนชุติมันโตปิสมากายโยยัสสิโส ทัสเสถาอิสระอาคูปัจเจกวัสวัติโนเสส เตสัญจะมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพพัมหมเกมารัสเสนาอภิกามิ ปัสสะกันหัสมันที่ยังเอถะกันหัตถพันธตาราเคนะพันธมัตโวสมันตาปริวาเรถามาโวมุนจิตโกจินัง อิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิตปานินาปริ ตรมาหาจาสรังกตวานเพระวังยะธาปวสโกเมโกธานายันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติ สังกุโทอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวกิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาราเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธาสสาสนังวิตาราเกหิปะกามุงเนสังโรมัมปิอินชยุงสัพเพวิหิตาสังขามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ